ทักษะพื้นฐานการคิดคำนวณ ที่จำเป็นในการเรียนรู้คณิตศาสตร์ เรื่อง การหาหรม.โดยการหาตัวหารร่วม
สวัสดีครับเด็กๆครับ วันนี้ เราจะมาเรียนเรื่องการหาหรมโดยการหาตัวหารร่วมนะครับ เอ๊ะแล้วมันเป็นยังไงนะคำว่าตัวหารร่วม ก็แสดงว่าเราไม่ได้หารทีละจำนวน เราต้องหาร ตั้งแต่2จำนวนขึ้นไปนั่นเองครับ เรามาดูกันนะครับว่าวิธีการนั้นจะเป็นอย่างไร เราจะต้องหาว่าตัวหารร่วมของ24และ36เนี่ย คือจำนวนใดเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเริ่มจากหาว่าจำนวนนับใดที่หาร24ได้ลงตัวนั่นเองเอาละเราลองมาดูซิครับว่ามีจำนวนนับใดบ้างครับหาร24ลงตัว ก็มี1ใช่ไหมครับเราเคยเรียนเรื่องการหาตัวประกอบของจำนวนนับมาแล้วนี่แหละครับตัวประกอบของจำนวนนับก็คือจำนวนนับที่หารจำนวนที่กำหนดให้ได้ลงตัว1เป็นจำนวน1ที่ไปหาร24ลงตัวนั่นเองเราก็ใช้วิธีการเดียวกันนี้หาต่อไปว่า2คูณกับอะไรนะครับแล้วเท่ากับ24ก็2คูณ12ได้24ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น2ก็จะเป็น จำนวนนับที่หาร24ได้ลงตัวนะครับตัวต่อไปแล้วครับเด็กๆทายสิครับว่าเป็นอะไรครับ เป็น3นะครับก็เป็นจำนวนนับที่หาร24ได้ลงตัวอีกเช่นกัน มีอีกนะครับ4 6 8 12มีอีกไหมครับ เด็กๆลืมหรือเปล่าครับมีอีกหนึ่งจำนวนนะครับคืออะไรครับ24ตอนนี้เราหาจำนวนนับที่หาร24ลงตัวได้ครบทุกจำนวนแล้วนะครับเด็กๆจำได้ไหมครับวิธีการที่เราทำวันนี้ก็คือการหาตัวประกอบของจำนวนนับนั่นเองนะครับนั่นก็คือตัวประกอบของ24ก็จะได้แก่1 2 3 4 6 8 12แล้วก็24ทั้งหมดนี้นะครับเราเรียกว่าตัวหารของ24นั่นเอง ต่อไปเราก็จะไปหาตัวหารของ36นะครับมีอะไรบ้างครับเด็กๆจำได้ไหมครับว่าเราจะคิดยังไงครับ เริ่มต้นจาก1เลยนะครับ นะ1นะครับก็เป็นตัวหารของ36ตัวแรกแล้วครับต่อไปเด็กๆลองทายนะครับตัวต่อไปอะไรครับ2ตัวต่อไปแล้วครับ3ต่อไปครับ4ต่อไปเป็นอะไรครับ เป็น6ใช่ไหมครับอ้าวจำนวนต่อไปแล้วครับ9มีอีกไหมครับ 12มีอีกไหมครับเด็กๆ18หมดหรือยังครับ อย่าลืมนะครับจำนวนสุดท้ายก็คือตัวของมันเองนั่นเองครับ36คำว่าตัวหารร่วมก็คือว่าจำนวนนับใดที่หารได้ลงตัวทั้ง2จำนวนนั่นเองเด็กๆดูนะครับเมื่อกี้นี้เราหาว่าตัวหารของ24มีจำนวนใดบ้างตัวหารของ36มีจำนวนใดบ้างเรามาดูครับตัวหารร่วมตัวแรกคืออะไรครับเด็กๆลองทายสิครับ คือ1ใช่ไหมครับ ตัวจำนวนต่อไปแล้วครับ2มีอีกไหมครับ3มีอีกไหมครับ4มีอีกไหมครับ6สังเกตดีๆมีอีกไหมครับ12จะเห็นว่าตัวหารร่วมของ24และ36มีด้วยกันหลายจำนวน มีทั้ง1 2 3 4 6แล้วก็12แล้วตัวหารร่วมที่มากที่สุดแล้วครับมันคือจำนวนใดครับ ลองทายสิครับ เด็กๆทายยังครับ12ใครตอบ12แสดงว่าถูกต้องนะครับดังนั้นหรม.ของ24และ36ก็คือ12นั่นเองครับเราก็ได้คำตอบแล้วใช่ไหมครับ ต่อไปเรามาดูสิครับว่าตัวหารร่วมของจำนวนนับตั้งแต่3จำนวนขึ้นไป จงหาหรม.ของ9 18และ27ก็เริ่มแรกเลยหาตัวหารของ9ก่อนตัวหารของ9ก็ได้แก่1 3 9หมดหรือยังครับหมดแล้วใช่ไหมครับ ต่อไปนะครับตัวหารของ18แล้วครับ ได้แก่จำนวนใดบ้างครับ1เป็นจำนวนแรกเลยใช่ไหมครับมีอะไรครับ2เด็กๆคิดสิครับ3เอ๊ะเราจำนวนอะไรอีกแล้วครับ6จำนวนใดอีกครับ9มีอีกไหมครับ18ต่อไปเราก็จะหาตัวหารของ27จำนวนใดครับ1เป็นตัวหารร่วมของทุกจำนวนเลยเห็นไหมครับ3 9แล้วจำนวนอะไรอีกครับ27เด็กๆสังเกตดูสิครับว่า ตัวหารร่วมของทั้ง3จำนวนได้แก่จำนวนใดบ้าง นะครับเริ่มแรกเลยเด็กๆจะเห็นว่า1 1จำนวนแล้วเห็นไหมครับอ้าวตอนนี้ไม่ได้อยู่ตรงกันเหมือนเมื่อกี้แล้วนะครับคราวนี้มีจำนวนใดครับเด็กๆหาดูสิครับ ดูสิใครจะทายถูก ใครทายว่า3ถูกต้องนะครับหมดหรือยังครับ ยังไม่หมดใช่ไหมครับมีอีกไหมครับ 9 ตอนนี้เด็กๆคิดว่าหมดหรือยังครับ หมดแล้วใช่ไหมครับ ดังนั้นตัวหารร่วมของ 9 18 และ 27 ก็มีอยู่ด้วยกัน 3 จำนวนก็คือ 1 3 9 อ้าวดูสิครับจำนวนใดที่มากที่สุด จำนวนใดครับ 9 เพราะฉะนั้นเราก็ได้คำตอบแล้วครับว่าห.ร.ม.ของ 9 18 และ 27 ก็คือ 9 นั่นเองครับ เราก็ตอบ 9 เด็กๆครับ เวลาที่เราจะหาห.ร.ม.นะครับของจำนวนนับที่กำหนดให้ตั้งแต่ 2จำนวนขึ้นไปเนี่ยนะครับ โดยวิธีการหาตัวหารร่วม เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องหาตัวหารร่วม ของทุกจำนวนเนี่ยโดยการหาตัวหารของแต่ละจำนวนก่อน แล้วเราก็มาพิจารณาว่าจำนวนนับที่กำหนดให้นั้นมีตัวหารร่วมกี่จำนวน หลังจากนั้นจำนวนนับใดละครับ ที่เป็นตัวหารที่มากที่สุด นั่นแหละก็คือห.ร.ม.ของจำนวนนับที่โจทย์กำหนดให้นั่นเอง เด็กๆครับ การหาตัวหารร่วมหรือการหาตัวหารร่วมมากนี้ เราจะไปใช้อะไร ในชั้นป.6 ก็คือว่าเราจะไปใช้ในการทำเศษส่วนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนั่นเองนะครับ เด็กๆครับ คณิตศาสตร์ต้องฝึกฝนบ่อยๆนะครับ เมื่อเราฝึกฝนบ่อยๆ เราก็จะมีความแม่นยำแล้วเราก็จะประหยัดเวลาด้วยนะครับในการที่จะคิดคำนวณ และฝึกบ่อยๆ ก็จะทำให้เราเนี่ยถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับ